อ่า พ่อเอกท่าหมอบนะครับ ท่าหมอบคอย ตอนนี้น้องภูมิทำความสะอาดนะครับ เก็บมูลขยะ พ่อเอกก็หมอบ ให้ทำสะอาดสบายๆแต่ต้องมีรางวัลนำจับนะครับเป็นกล้วย <laughs> ช่วงนี้จะให้กล้วยดิบนะกล้วยสุกมันหวาน ไม่ค่อยมีน้ำตาลกล้วยดิบ <laughs> แค่นี้ก็พอใจแล้วพ่อเอกแค่นี้ก็พอใจแล้วขอเป็นกล้วยจะได้เป็นเรื่องกล้วย <laughs> ท่าหมอบนั่งคอย สวัสดีครับพี่ดีนาดี สวัสดีครับยังไงอยู่บ้านพี่แมม น้องรักนะ ครับ โอ้ พี่กีก็อยู่นี่เหรอโอ้ไม่เข้าไปส่องเลย มาเที่ยวของภูผาพี่กีเข้าไปช่องนู้นหน่อย
สวัสดีนะครับ
โอ้เหนียวแน่นยูกีเนี่ยพี่กีคนชุมพร กลับบ้านก็ไปทักเราด้วยนะ
อ๋อมันน่ารักมาก ไม่ไม่ใช่ โอ้ย
โอ้ยวันนี้ พ่อเอก ทำตัวดีมากเลย มุ้งมิ้งเลยวันนี้ นิ่มๆไม่โวยวายวันนี้สบายนิ่มๆ จะหายตกมันนะจะหายตกมันนะ อะไรน้ำลายใหญ่ <laughs> เห็นไหมน้ำลายพ่อเอกไหล <laughs> เห็นกล้วยไม่ได้เลยโอ้มันโอ้มันมีสุกมาหน่อยน้ำลายไหลเลยแซ่บหลาย มันของขบเคี้ยวของพ่อเอกอ่ะ ขาดไม่ได้คือกล้วย <laughs>
เอา
อยู่ต่ออยู่ต่ออยู่ต่อมาใหม่ละมาใหม่ละอยู่ต่อ <laughs> หมุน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  อ่าเดี๋ยวดูนะท่านผู้ชมดูพระเอกอาการพระเอกดิ จะแมปตรงไหม <laughs> ต้องแมปดูไหม <laughs> เอาหมุนตามหมุนตาม แมปนอนเมบก้อนเมบก้อนเอ้ยน่ารักเลยตะมุตะมีไหมอ้าวแคปไปเลยครับแคปไปเลย <laughs> แคปไปเลยจ้าแม่แม่จ๋า ดูดิดูดิ นี่ โอ้น่ารักมากท่านี้น่ารักมากครับ นี่เสียงก็มา เสียงมากล้วยต้องไป <laughs> อืม อ่านอนแล้วนี่ สวยมากโอ้ท่าสวยวันนี้ท่าสวย อ่ะแคปไปเลยจ้าแม่แม่ เอฟ ซี ตัวเองคาเฟ่เลยใช่ไหม อืม มาแล้วมาแล้ว รถขายกับข้าวก็มาพอดีเลย ครับเราทำคลิปเนี่ยเข้ากันจัง <laughs> หวังว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะจ๊ะ อืม สวัสดีจ้าเอาแคปไว้เลย ดูดได้จ้าดูดได้สายดูดดูดได้เลยไม่ว่าไม่ว่าไม่หวง ไม่หวงเลยวันนี้ไม่หวง นี่เขาเล่นกันกับพี่ พี่ตั้มเขาเล่นกัน นี่ เขาเล่นกันเขาเล่นกัน เอามาเอามาอย่าถือนานน้ำลายมันหยด อย่าถือนานนะหมดอ๋อหมดแล้ว <laughs> อโบบีเดี๋ยวพ่อเอกถ้าหมดหมุนแล้ว หมุนตัวเลย เอาอีกไหม โอ้กล้วยดิบก็พอใจแล้วไม่หวานไม่หวาน <laughs> ลดความอ้วนพ่อเอก เดี๋ยวเดี๋ยวไม่หายตกมัน ต้องลดความอ้วน อ้าวสะอาดแล้วเอี่ยมแล้วที่นอนพ่อเอก มูลฝอยขยุงขยะโอ้ยังไม่ยอมอีก หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว มามาพระเอกมาทางเนี้ยมาสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนพระเอก พระเอกฝั่งนี้เร็ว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  ฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน แม่แม่ เอฟ ซี เขารอดูเนี่ย เขาจะแคปรูปไปขึ้นโปรไฟล์เขาเนี่ยเนี่ย หมุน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 ข้างหลังครับ เนี่ยพี่ดาด้าก็รอแคปอยู่เนี่ย มาเร็วมาเร็ว อ่า หมุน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  หมุนฝั่งหลังข้างหลังข้างหลัง หมุนจ้าหมุนมาสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนเดี๋ยวจะลงไลน์แล้วเนี่ย มาเร็วมาเร็วลงไลน์แล้วเนี่ยพ่อเอก พ่อเอกมาหวัดดีก่อนตั้ม ไปแล้วพ่อเอกมาหวัดดีก่อน จะลงไลน์แล้วเนี่ย เปียวเนเปียมาให้นะผมจะไปเปียวญาติเนเปียเนี่ยสวัสดีก่อนแล้วจะลงไลน์เปียวญาติเนเปียแล้วเนี่ย ขอที่หนึ่งขอที่หนึ่ง ครับผม นี่มาเนี่ยสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนจะไปญาติเนเปียให้แล้ว เสียงที่หนึ่ง โอ้ยไม่มีของล่อเลยไม่มีเสียงเลย <laughs> ถูกต้อง โอเค